ใจเย็นใจเย็นนะคุยกัน
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
ใจเย็นนะเพื่อนด้วย
กูเชื่อแล้วว่ามึงโง่จริงไอ้เหี้ยมาดิ
อย่าเล่นตอนกูไม่พร้อมไอ้สัตว์ โง่ควาย กูน้อยกว่ายังไม่ได้แหละพวกมึงอ่ะ โง่ เหี้ย มาเสิร์ฟพวกกูเหรอไอ้เหี้ย
ที่เราเคยฝึกแหละมันไม่ไกลจาก
สวยมันที่นี่ไงปะ
อาวุธเอามากันหมดทุกคนที่อยากเช็คนะ
เช็คกันด้วยนะ
โอ้ยเสียวดับหน่อยตอนตีกัน
ด้วยนะทุกคนเช็คบัตรประกัน
ตอนคนมันเยอะ
เอารถไปไม่ซ่อมรถ
เช็คบัตรประกันเช็คอาวุธ เอาไปเอาดิ เอ้า
เจลน่ะ
อ๋อไม่นะอันเจลหมายถึงบัตรประกันอาวุธอะ บัตรประกันอาวุธ
พี่แคทไปกับใครอ่ะตะวิงเหรอ
ประเทศเต็มแล้วด้วยนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
พอเราเข้ามาครบยังอ่ะ
หน้าแลนเยอะมูหน้าแลนเยอะมู หน้าแลนเยอะมาก
ขึ้นรถไว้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 
อเล็กเรามีเรือน
ขึ้นรถดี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  รถไว้เร็ว
บังได้ปะ บัง
มันได้ชุบมันได้ชุบใจเย็นใจเย็นนะคุยกัน
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
ใจเย็นนะเพื่อนด้วย
กูเชื่อแล้วว่ามึงโง่จริงไอ้เหี้ยมาดิ
อย่าเล่นตอนกูไม่พร้อมไอ้สัตว์ โง่ควาย กูน้อยกว่ายังไม่ได้แหละพวกมึงอ่ะ โง่ เหี้ย มาเสิร์ฟพวกกูเหรอไอ้เหี้ย เอาแม่งดิ ปิดตัวชุบดิ บูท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 เอา ไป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 
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เมะเมะเมะสวยกระจอกจัดกระจอกจัด
ควายคนโง่เลย มึงทำเหี้ยอะไรได้ฮะ
ไปเร็ว อย่างน้อยเขาก็มา ใจเย็นใจเย็น
โดนปืนยิงแล้วดูเยอะ เอ้าเฮียมตื่นได้ไงน่ะ
ทำไมไม่ตาย
อุ้มไปสามเมื่อวานเลย
ตัวบั๊กวะเนี่ย
บักหรือเปล่าอันนี้บักหรือเปล่าอันนี้บักหรือเปล่า
พอ
เดี๋ยวเขาเล่นไฟเดียวพอ
เฮ้ยมีน้ำเฮียอะไรโง่เดินพี่กูอีโมไง
ไม่ได้ไม่ช่างมันช่างมัน
ไม่ถึงนะไม่ถึงนะ หายไปเป็นวันนี้ไม่ได้พารถเหรอไอ้สัตว์
กว่าจะออกจากรูนะครับพวกมึง
เตรียมรถไว้ทุกคนเตรียมรถไว้
รีบรีบรีบพาไปพารถหน่อยนี่
เออเช็ครถเขาดิเช็ครถเขาดิเขาลูกเขาลูก
เดือดปืนยิงแล้วเว้ยดีใจว่ะ
ยังมีคนยืนเหม่อยังชนะพวกแม่งเลยเหี้ยพวกโง่
นี่กูยังมากันไม่ครบด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
หายไปเป็นวันนี้เฮียกูนึกว่าจะมีอะไรบ้าง
โคตรโง่เลย
ขอให้มาเถอะมาก็ดีใจแล้ว
กูดีใจว่ะเฮีย
บัฟแม่งหมดอะตบอะ มันไม่ให้เกียรติเราก็ไม่ให้เกียรติมันเว้ย
รถได้เลยรถหลุดปะ
ปืนบักเวลาพวกมึงอ่ะ
เอ้ารถกูหายไปไหนเนี่ย อ๋อโดนที
รอก่อนนะรอก่อนนะ
เหี้ย
อย่าเพิ่งอันนี้คันใครบ้าง
รีบให้หมอเอาไปได้บ้างเฮียเกะกะ
รอนะเดี๋ยวไปรอให้ในโรงพยาบาล หมอเข้าเลยครับเข้าเลยครับ
ลายทองรถใคร
เข้าเลยเข้าเลย
รถไฟรถไฟรถไฟ
เข้าเลยครับเข้าเลยครับไม่มี
ลายทองรถใครลายทองรถใคร คันนู้นอ่ะ
คันไหนคันไหนคันไหนรถผมรถผม
เนี่ย86 186ทะเบียนใคร186อ่ะ
เอารถกูไปไหนเนี่ย
พ่อค่ะ
ใจเย็น โทษครับหมอโทษครับโทษครับ
พ่อค่ะ
เฮ้ย
แอบเลยเอาไปแอบเลยเอาไปแอบเลย
เฮ้ยรถกูว่ารถ451ป่ะ
เฮียหมอไม่พอ
451อยู่ไหนวะ
ใครอ่ะ451อ่ะ
รถพี่
พี่ล็อกด้วยพี่เอาไปแอบเลยเอาไปแอบเลยอย่าให้พาว
อะไรวะกูเล่นแค่นี้ก็ได้เอาดารายูเมื่อกี้3ตัวอยู่นะ3ตัววะ
คุณหมออย่าลืมนะครับ
โอ้โห
ต้องตาม
หมอนี่ด้วยครับหมอ
อันนี้ฝูงอะไรเนี่ยหลวงหมออุ้มฝูงอะไรเนี่ย
หมอครับขยะอยู่ตรงที่เบิกรถนะครับศพหนึ่ง
มันไปสอนอนะไปสเกลด้วยใครพร้อมแล้วขึ้นรถไปเลยใครพร้อมแล้ว
ไป
ขยับหน่อยดิพี่เอารถไปแอบพี่เอารถไปแอบ
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
นี่อุ้มไม่ได้ น่าเบื่อว่ะ แม่งรอทีเผลอเลยแบบ น้องผมอะยังเข้ามาไม่ทันไม่ได้ไม่เยอะเลยนะเว้ยตอนนี้เรามีไม่เยอะเลยนะเว้ย
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว